ทำหนึ่งข้อนี้ได้ผลลัพธ์ทันทีค่ะโค้ชวาสนาสโตจานอฟสกี้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเข้าสู่ช่องโค้ชวาสนาสอนสร้างธุรกิจความรู้ค่ะหรือโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้7หลักนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ค่ะโค้ชก็เอาสุดยอดเคล็ดลับค่ะมาฝากทุกคนนะคะแค่คุณค่ะทำหนึ่งข้อนี้คุณจะได้ผลลัพธ์ทันทีนะคะซึ่งหนึ่งข้อนี้นั่นคืออะไรมาฟังกันเลยค่ะข้อนี้นั่นก็คือ Action Now ค่ะ Action Now ทำทันทีทำเดี๋ยวนี้คุณจะได้ผลลัพธ์เดี๋ยวนี้ทันทีเลยนะคะการลงมือทำจะทำให้คุณค่ะได้เห็นสิ่งที่เป็นผลลัพธ์อยู่ต่อหน้าต่อตาคุณเลยนะคะอย่างเช่นค่ะคุณอยากจะสวยคุณก็แค่ลุกขึ้นมาแต่งหน้าทันทีค่ะคุณก็สวยเลยใช่ไหมคะหรือถ้าคุณค่ะอยากจะทำภาพเป็นอยากจะทำภาพสวยค่ะคุณก็แค่ลุกขึ้นมาแล้วเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้วคุณก็จะสามารถทำภาพสวยดูไอเดียจากเพื่อนๆดูไอเดียจากคนอื่นๆค่ะคุณก็จะได้ไอเดียค่ะสะสมเข้าสมองเข้าความรู้ให้กับตัวเองนั่นเองนะทุกคนค่ะแล้วคุณก็จะได้ภาพสวยๆออกมาใช่หรือใช่คะหรือถ้าคุณค่ะอยากจะกินผัดกะเพรานะคะคุณก็แค่เข้าครัวและคุณก็ลงมือทำผัดกะเพราคุณก็ได้ผลลัพธ์แล้วใช่ไหมคะทุกคนคะและสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะที่ทุกคนจะต้องทำทันทีทำเดี๋ยวนี้ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ทันทีนะคะทุกคนค่ะซึ่งไม่มีนะคะเลยว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแล้วคุณลงมือทำแบบนานๆนะคะการที่จะทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวนี้ได้ทันทีนะคะมันก็คือการลงมือทำเดี๋ยวนี้จะต้องไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ค่อยทำมะรืนค่อยทำอีกสัปดาห์หนึ่งค่อยทำค่ะอยากได้ผลลัพธ์ทันทีแค่ให้คุณค่ะทำข้อนี้คิดอะไรอยากจะได้อะไรให้ลงมือทำทันทีอย่าเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะและถ้าคุณอยากจะได้ผลลัพธ์นะคะคุณต้อง action now action เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำทันทีคิดแล้วลงมือทำทันทีเลยคุณจะได้ผลลัพธ์นั้นค่ะมาเชยชมได้อย่างแน่นอนนะคะเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้และก็ทุกคนค่ะก็จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะฝึกเป็นคนที่ลงมือทำทันทีค่ะชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะคุณสามารถที่จะกดติดตามกดหัวใจนะคะแล้วก็กดคอมเมนต์กดแชร์ค่ะให้กับเพื่อนๆของเรานะคะได้รับความรู้ดีๆนี้เช่นคุณค่ะถ้าคุณนะคะอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการลงมือทำในเรื่องของการ action ค่ะมาพบเจอกันอยู่ในวิชากดจิตวิญญาณสู่การเป็นนักรบค่ะคุณจะได้วิธีการคุณจะได้ทั้งเรื่องของแนวคิดคุณจะได้ทั้งการที่ปฏิบัติและทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงอยู่ในวิชากดจิตวิญญาณสู่การเป็นนักรบนะคะทุกคนค่ะและมาเจอกันอยู่ในคลาสนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนค่ะแล้วเจอกันนะคะ